อัญชลีวันทาอภิวาทนะ อรหังสัมมาก่อนนะคะ แล้วก็ <coughs> กราบพร้อมกัน เพราะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว 3 2 1เอาใหม่จ้ะเสียงไม่ดังเลย เสียงให้ดังๆฟังให้ชัดนะคะ 3 2 1
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โอเคเอาใหม่นะคะ เสียงไม่ดังเลยแล้วก็ไม่ชัดด้วยนะคะ 3 2 1
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ทักทายหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนบ่ายโอเค นั่งตามสบายมือ ประสานมือนะคะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ที่เราจะได้มา Learning by Doing มารับฟัง ในหัวข้อภายใต้เรื่องแนวทางสร้างสติปัญญาที่มีผลต่อการสอบทางการศึกษา ซึ่งพวกเราเนี่ยนะเข้าใจว่าจะต้องไปสอบใช่ไหม มีความเครียดมากเลยนะคะ อาจารย์เองก็ตอนเรียนก็เครียดเหมือนกัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้รับฟังนะคะ ประสบการณ์เชิงวิชาการ แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงด้วย เป็นประสบการณ์จริงด้วยว่าการศึกษานะคะ ศึกษาอย่างไรจึงจะประสบผลสำเร็จในการศึกษา ต้องมีแนวทาง มีกระบวนการ มีวิธีการคิด แล้วก็มีวิธีการช่วยตัวเองอย่างไร กว่าจะได้มาเป็นด็อกเตอร์ กว่าจะได้มาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ กว่าจะได้มายืนอยู่ในตำแหน่งที่ผู้คนนับหน้าถือตาเนี่ย เรา เคยมีประสบการณ์ที่ไปเรียนอ่านเขียนต่างประเทศเนี่ยอย่างไร แล้วเราก็เอามาบูรณาการว่ามันยากกว่ากันไหมนะระหว่างท่านที่ไปจบด็อกเตอร์ต่างประเทศเนี่ย เขาจะต้องต่อสู้อะไรมาบ้างกว่าเขาจะประสบผลสำเร็จ และวิธีการอ่านหนังสือวิธีการติวเพื่อที่จะเข้าสอบวัดคุณสมบัติเหมือนกันเนี่ย เขาจะใช้เทคนิคอย่างไร จึงสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ และก็จบในระดับ PhD แล้วก็กลับมาเป็นครูบาอาจารย์ในเมืองไทยได้ วันนี้นะคะก็จะเป็นในลักษณะหนึ่งเป็นการ sharing learning by doing สองเมื่อจบการบรรยายนะคะในลักษณะ learning by doing แชร์ประสบการณ์แล้วก็จะเป็นในลักษณะ Q&A ก็คือถามตอบนะดังนั้นอยากให้นักศึกษาเนี่ยที่มีความสงสัยว่าด้วยเรื่องของการสอบ ความเข้าใจเทคนิคหรือสิ่งที่ตัวเองสงสัยเนี่ยสามารถถามนะคะถามอาจารย์ได้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้ รับเชิญนะคะอาจารย์นะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ซึ่งท่านชื่ออะไรนะมีนามอะไรนั้น อันนี้ไม่รู้ท่านจะต้องมาแนะนำเอง แต่ที่ทราบคือท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ ปรบมือให้ท่านด้วยจ้า ค่ะ เชิญอาจารย์นั่งค่ะ โอเค วันนี้นะคะก็จะเป็นการแบบ relax relax แบบสบายสบายนะคะ relax แบบสบายสบายว่า ต่อไปเนี่ยเราจะ ฟังอะไร เราจะได้รับอะไรจากท่าน แล้วก็จะมีความคิดความอ่านในเรื่องนี้อย่างไร เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ได้แนะนำตนเองเป็นลำดับแรกก่อนค่ะ กราบนำเรียนเชิญท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ครูยังไม่ครูขออนุญาตใช้คำว่าครูนะคะ ยิ้มให้ครูหน่อยได้ไหมคะ เอาหนึ่งสองสามยิ้ม ขอบคุณค่ะนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ครูก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จำนงค์ จันทร์เขียวนะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อตุ๊กนะคะ ครูเป็นคนสุรินทร์นะคะ เป็นลูกครึ่งนะคะ ครึ่ง ส่วยและครึ่งลาวนะคะ ครูสมรสแล้วนะคะ ลูกสองสามีหนึ่ง นะคะ ขอบคุณค่ะที่หัวเราะนะคะ เพราะว่าปกติแล้วหน้าตาสวยๆอย่างครูนะคะ เวลาพูดตลกหรือจะสร้างมุกอะไรเนี่ยหน้าตาไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะคะ ถ้าหนูฟังแล้วเห็นว่าตลกก็ครูรบกวนนะคะ หัวเราะให้ครูด้วย นะคะ ก็ ประวัติส่วนตัวนะคะ บอกแล้วว่าครูเป็นคนสุรินทร์นะคะ ครูจบ ประถม นะคะป.1 ถึงป.6 เนี่ยโรงเรียนวัด สมัยนั้นก็คือโรงเรียนเทศบาล2วิพัฒน์ศึกษานะคะก็คืออยู่ในวัดสารลอย ใครเป็นคนสุรินทร์บ้างลูกยกมือ คนสุรินทร์รู้จักวัดสารลอยไหมคะ ค่ะนั่นแหละค่ะเป็นโรงเรียนสมัยที่ครูเรียนประถมนะคะแล้วก็จบมัธยมนะคะที่โรงเรียนสุรวิทยาคารใครจบจากสุรวิทยาคารยกมือขึ้น โอเคเคยทานไอศครีมไหมคะ ไอศครีมของใครลูก ลุงพงษ์ค่ะ คุณลุงสมพงษ์ก็คือคุณพ่อของครูเอง นะคะคุณพ่อขายไอศครีมอยู่ที่โรงเรียนสุรวิทยาคารประมาณ30กว่าปีนะคะตอนนี้คุณลุงก็อายุ76แล้วนะคะแต่ก็ยังทำไอศครีมอยู่แต่ไม่ได้ไปขายที่โรงเรียนนะคะ หลังจากครูจบชีวิต วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นตอนต้น
น่ากลัวนะคะจบชีวิตนะคะ <laughs> ค่ะ
คือจริงๆแล้วครูถึงบอกใช่ไหมคะขอบคุณมากครูอยากให้ทุกคนรีแลกซ์นะคะพอเมื่อสักครู่ครูมานั่งครูก็มองหน้าของนักศึกษาแต่ละคนนะคะครูยิ้มก็เหมือนกับเอ๊ะคงคิดว่ายายนี้บ้าหรือเปล่ามาปุ๊บส่งยิ้มให้นะคะเราต้องมีรอยยิ้มให้กันนะคะก็ครูจบม.ปลายที่โรงเรียนสุรพิทยาคารค่ะท่านดร.นะคะเป็นโรงเรียนเมื่อก่อนนี้เป็นโรงเรียนประจำของจังหวัดสุรินทร์โรงเรียนชายค่ะสมัยนั้นก็มีผู้หญิงน้อยนะคะแล้วก็หลังจากที่จบม.6
<clears throat> ค่ะ <clears throat> อืม
นะคะขออนุญาตเล่าเท้าความนิดหนึ่งนะคะหลังจากจบก็จบวิทย์คณิตนะคะสมัยนั้นก็มีอยู่5ห้องด้วยกันครูก็เป็นห้องสุดท้ายก็คือไม่ใช่ห้องคิงนะคะห้องวิทย์แบบท้ายๆนะคะแล้วก็ หลังจากจบม.6 นะคะก็ไปสอบพยาบาล นะคะสมัยนั้นก็ติดพยาบาลทหารเรือนะคะก็ สละสิทธิ์ด้วยตัวเองก็คือไม่ไปรายงานตัวนะคะทำเอกสารรายงานตัวเพราะว่าที่ไปสอบพยาบาลเพราะว่าตาม เขาเรียกอะไรนะคะตามแฟชั่นตามพ่อแม่
ตาม trend เนาะยุคนั้นสมัยนั้นอืม
ตามเทรนค่ะใช่ แต่จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่กลัวเลือดมากนะคะครูต้องขอชื่นชม
<clears throat>
นักศึกษาทุกๆคนนะคะทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะหนูมีความเก่งมีความสามารถเฉพาะด้านมากๆครูชื่นชมและยอมรับทุกคนนะคะใครที่จะมาประกอบอาชีพพยาบาลได้ต้องมีความอดทนมากครูชื่นชมอาชีพนี้จริงๆนะคะเพราะตัวครูเองครูไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพนี้ได้เลยนะคะเพราะความกลัวค่ะคุณ
อ๋อ
หลัง
อาจารย์กลัวเลือดใช่ไหมคะไม่อยาก
กลัวเลือดค่ะกลัวเลือดกลัวโรงพยาบาลนะคะเวลาเข้าห้องพยาบาลแล้วก็
อ๋อ
ห้องตรวจก็จะมีเครื่องที่ลงมาหาเราเครื่องใหญ่ๆอ่ะนั่นแหละครูจะช็อกก่อนเลยค่ะ
อ๋อ
สมัยแบบสาวๆนะคะ เวลาไม่สบายคุณแม่บอกจะพาไปหาหมอนะคะท่านดร.
อือฮึ
yasothara แบบพี่หายเลยค่ะ ไม่ต้องไปถ้าคุณแม่พูดถึงโรงพยาบาลนะคะครูก็จะหายโดยอัตโนมัติของครูครูเป็นคนที่กลัวโรงพยาบาลแต่ความกลัวนั้นมันทำให้ครูเข้มแข็งนะคะไม่ใช่ว่าความกลัวทำให้ครูขี้ขลาดไม่นะคะถ้าครูมีเหตุอย่างเช่นครูคลอดลูกนะคะครูผ่าตัดนะคะ ครูผ่าวันพฤหัสวันศุกร์ครูเดินเข้าห้องน้ำเองได้ นะคะครูเดินออกกำลังกายภายในอาคารของโรงพยาบาลนะคะครูจะเป็นคนกลัวโรงพยาบาลก็จริงแต่จะเป็นคนที่กล้าหาญ
อืม
นะคะโอเคค่ะหลังจาก จบม.6 ครูก็มาต่อ สมัยนั้นเป็นสถาบันราชภัฏสุรินทร์นะคะมาต่อ ปริญญาตรีนะคะสายนาฏศิลป์สาขานาฏศิลป์ค่ะ นะคะสมัยนั้นก็เรียนหลักสูตร4ปีนะคะหลังจากนั้นก็ ไปใช้ชีวิต นะคะคือตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นนะคะก็ขอหลังจากจบป.ตรีแล้วก็ขอใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นก่อนที่จะมาเรียนต่อปริญญาโทนะคะแล้วก็ จบปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอนมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะแล้วก็จบปริญญาเอกนะคะที่ มหา มณีปูร์ University นะคะที่รัฐมณีปุระสาธารณรัฐอินเดียสาขานาฏศิลป์ค่ะครูเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานาฏศิลป์นะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะปัจจุบันก็ตามที่ท่านดร.ได้แนะนำก็ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีนะคะด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะคะนี่คือประวัติโดยย่อๆนะคะ
ปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ น่าตื้นตันมากนะคะน่าตื้นตันมากนะคะ เราก็นำเข้าเรื่องประสบการณ์เลยว่าหลังจากที่ท่านนะคะได้ แนะนำตนเองนะคะจากพื้นเพของท่านแล้วนั้นนะคะอะไรเป็นตัวชี้วัดนะคะคำถามแรกเลยก็คือว่าอยากจะทราบประสบการณ์ศึกษาในต่างแดนของท่านอาจารย์ว่าประสบการณ์ที่ไปศึกษาในต่างแดนนั้นเป็นอย่างไรสภาพของเขาแล้วก็การกินอยู่ของเราที่จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นลำบากไหมอย่างไรนะคะกราบนำเรียนอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจนะคะมันก็ไม่ได้มาจากตัวครู 100% นะคะ ครูไปเรียนต่อปริญญาเอกก็คือ ในขณะที่ครูเป็นบุคลากรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แล้วนะคะทีนี้แรงบันดาลใจของครูในช่วงนั้นก็คือ ไม่มีหลักสูตรหรือไม่มีมหาวิทยาลัยในประเทศไทยในช่วงนั้นนะคะที่เปิดหลักสูตรปริญญาเอกสาขานาฏศิลป์ นะคะไม่มีเลยนะคะ แต่จริงแล้วมันก็จะมีสาขาอื่นๆแต่เป็นแขนงของนาฏศิลป์นะคะแต่ในยุคนั้นมันมีการประกันคุณภาพ
อืม
การศึกษาระดับหลักสูตรค่ะท่านดรนะคะ
อ่าฮะ
ครูก็เลยมีแรงบันดาลใจกับตัวเองว่าในเมื่อถ้าครูจะเรียนต่อปริญญาเอกนะคะแล้วครูไม่สามารถมาเป็นศักยภาพของหลักสูตรได้ นะคะครูก็ไม่ต้องการที่จะไปเรียนโดยที่สูญเปล่าตรงนั้นแล้วก็ แรงบันดาลใจที่สองนะคะครูพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ นะคะแล้วแรงบันดาลใจตัวเองก็คิดว่าถ้าเรียนต่อระดับปริญญาเอกเนี่ย ฉันต้องพูดภาษาอังกฤษได้
อ่าฮะ
นะคะนี่คือแรงบันดาลใจที่สอง นะคะที่ทำให้ครูเนี่ย ดิ้นรนตัวเองนะคะถีบตัวเองเพื่อไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่ประเทศอินเดียค่ะ
ค่ะ ว้าว แล้วตอนนี้ประสบการณ์ที่อยู่ที่นู่นนั้นเป็นอย่างไรคะท่านอาจารย์หลังจากที่ไปศึกษาไปเรียนรู้ไปอาศัยอยู่นี่กี่ปี เขาเรียนกันยังไงวิธีการคิดการอ่านของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์อยากให้กล่าวสักเล็กน้อยค่ะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับนักศึกษา
ได้ค่ะ ขอโทษนะคะท่านดรนักศึกษานี่คือต้องนั่งแบบ ตัวตรงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เขา
หรือ
ตรงอย่างนี้มาแต่เดิมอยู่แล้วค่ะ
นั่ง หลังตึง
<laughs> อ่า
เอวตึงทั้งหมด
แต่ตอนเข้ามานี่ก็ไม่เห็นตึงขนาดนี้เนาะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะหนูสามารถนั่งรีแลกซ์อะไรได้นะคะ ก็ครูขออนุญาตยืนได้ไหมคะเพราะว่าที่ครูนั่งครูเหนื่อยเพราะว่าครูต้องเขม่าหน้าท้อง เพราะเวลานั่งนี่มันก็จะเห็น3ชั้นนะคะแต่ถ้ายืนมันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะนั่งมันก็ทำให้ครูแบบรู้สึกอึดอัดทรมานนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตโชว์ความสวยนะคะ
ท่านสวยไหมคะ อ่ะปรบมือให้อีกนิดนึงความสวยนะคะ
นอกจากครูจะสวยแล้วลูกชายครูก็หล่อค่ะ
ลูกครึ่งนะคะลูกครึ่งอะไรคะอาจารย์ลูกชาย
ลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะ
โอ้ตาโตโตตาสีฟ้าด้วยนะตอนนี้เขารับสมัครลูกสะใภ้อยู่นะต้องจบพยาบาลอย่างเดียวนะคะ
โสดนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่าตัวเขายังค้นหาตัวเองไม่พบนะคะหนูก็ลองคิดดูแล้วกันเอ๊ะ ขนาดแม่สวยขนาดนี้ลูกจะขนาดไหนใช่ไหมโอเคค่ะก็ ครูขออนุญาตแชร์ในส่วนของการไปเรียนต่อที่ประเทศอินเดียเท่านั้นนะคะเพราะการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยบริบทของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะอินเดียนี่คือ เป็นประเทศที่มีทั้งหมดกี่รัฐคะ28รัฐครูตอบให้เลยเพราะกลัวเสียเวลานะคะมีทั้งหมด28รัฐนะคะ รัฐที่ครูไปเรียนเนี่ยก็คือชื่อว่ารัฐมณีปุระ ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของอินเดียค่ะซึ่งอยู่ติดกับพม่าค่ะท่านดรนะคะ
อืม อ๋อ
ก็ ครั้งแรกเนี่ยที่บอกแล้วว่าแรงบันดาลใจของครูก็คือ ในประเทศไทยไม่มีหลักสูตรเปิดปริญญาเอกระดับนาฏศิลป์ใช่ไหมคะครูก็เลยตัดสินใจไปที่นั่นนะคะ บริบทต่างกับบ้านเรามากนะคะ ตอนที่ครูไปเนี่ยก็ถามว่าการเตรียมตัวของครูดีไหมไม่ดีเลยนะคะ ครูไม่ได้สอบถามใครเลยนะคะ ปกติแล้วการที่เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ